ขนลุกอาถรรพ์ 14 ศพ อาจารย์ป๊อบพระสีวลี 24 ชั่วโมงอาบเลือดปิดสิ้นชื่อ เมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2567 เวลาเหตุการณ์ โดยประมาณ 23:19 น.อาจารย์ป๊อบพระสีวลี 24 ชั่วโมงประธานมูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ และนายกสมาคมสื่อมวลชนออนไลน์ได้ไปร่วมงานพิธีมหากฐินพระสีวลี 789 องค์ณ วัดหนองก๋าย ตำบลสันป่ายาง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 ตุลาคม 2567 กับคณะศรัทธาร่วมถึงเหล่าศิลปินดารา สายบุญนำทีมโดยเอพศิน ฟิวกิติกร หน่อยสุทธิสา โฟมอนบุรินทร์ และคณะญาติธรรมกัลยาณมิตร ขากลับได้เดินทางในวันที่ 20 ตุลาคม 2567 ออกโดยประมาณ 12:19 น.กราบลาพระครูไพศิษฐธรรมโชติ เจ้าอาวาสวัดหนองก๋าย และพระพุทธรูปหลวงพ่อใหญ่ชัยมงคลอายุ 1,300 กว่าปีการเดินทางกลับเกิดมรสุมฝนตกตลอดทางโดยขากลับมีการอัญเชิญพระสีวลีกลับมาด้วย 6 องค์ที่ต้องอัญเชิญต่อไปที่จังหวัดกาญจนบุรี ปทุมธานี อุดรธานี กาฬสินธุ์ และยะลาโดยมีอาจารย์ใหม่ ฝ่ายโปรดักชั่นเป็นผู้ขับอาจารย์ป๊อบพระสีวลี 24 ชั่วโมงเป็นผู้นั่งข้างคนขับ ระหว่างทางได้มีการแวะพักทานข้าวพร้อมคณะในเวลาโดยประมาณ 23 นาฬิกาเห็นว่าทางอาจารย์ใหม่อ่อนล้าอาจารย์ป๊อบพระสีวลี 24 ชั่วโมง จึงขอขับแทนและให้นอนพักสักครู่ปรากฏระหว่างขับมาได้ระยะหนึ่งมายังหลักกิโลเมตรที่ 90-91 จังหวัดสิงห์บุรีเกิดเหตุการณ์รถเสียหลักเกือบพลิกคว่ำซึ่งมีรถ10 ล้อขับมาตามด้านหลังมีฝนตกหนักทำให้ถนนลื่นมากเดชบุญที่ขับมาด้วยความเร็ว 60-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงปล่อยรถไหลมาข้างทางที่มืดมิดไม่มีไฟรายทางจึงลงมาตรวจสอบได้ท้องรถเหมือนมีอะไรกระชากอยู่ใต้ท้องรถ ปรากฏมีเชือกฟางเข้าไปรัดตรึงใต้เพลาทำให้รถเกิดอาการสะดุด ขณะนั้นรางสังหรณ์ที่เกิดขึ้นพิจารณาโดยละเอียดซึ่งครั้งนี้มีดกรรไกรคัตเตอร์ก็ไม่ได้พกพาเป็นสาเหตุ ให้ต้องเดินวนเวียนระยะห่างบนท้องถนน 10-20 เมตรอาจารย์ป๊อบพระสีวลี 24 ชั่วโมงได้พบเศษ ประดับยนต์ที่กระจายเรียงรายพอมีสันที่คงอยู่บ้าง จึงได้หยิบจับขึ้นมาเกิดรางสังหรณ์ว่ามันแปลกแต่ก็พยายามพิจารณาและอธิษฐานว่า หากเราหมดบุญก็ขอให้ทำและบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้กระจายเผยแพร่ให้กับผู้ทราบข่าวแต่ทว่าการตัดครั้งนี้ผู้ที่ได้รับทุกขเวทนาใดก็มาเอาบุญกันก็แล้วกันสาเหตุเพราะความเสี่ยงอย่างมาก เนื่องจากรถยนต์แล่นมาตลอดระยะทางด้วยความเร็วและต้องเป็นอาจารย์ป๊อบเท่านั้นที่ต้องรอดไปใต้ท้องรถเนื่องจากอาจารย์ใหม่สรีระใหญ่กว่าไม่อาจเข้าไปตัดได้และมีความอันตรายค่อนข้างสูง หากเกิดอุบัติเหตุไม่ว่ารถยนต์รถ10 ล้อ ประสานงานเข้ามาก็คงดับสองท่อนเพราะมองไม่เห็นใดๆหรือรถยนต์ชนกันมาแล้วมากระทบรถที่จอดก็ไม่รอดเช่นกัน ต่อไปก็พยายามตัดเศษเชือกฟางด้วยความพยายามร่วมครึ่งชั่วโมง เนื่องจากสันความคงมีน้อยจึงค่อยๆแกะและดึงออกแต่ก็ได้ทำจนสำเร็จและแล่นรถกระบะก่อนกลับถึงบ้านก็ได้เล่าเหตุการณ์ครั้งนี้ทบทวนให้อาจารย์ใหม่และก็ขนลุกพร้อมๆกัน ถัดมาวันที่ 21 ตุลาคม 2567 อาจารย์ใหม่ จึงค้นหาข้อมูลระยะทางที่เกิดเหตุไล่เช็คไทม์ไลน์ปรากฏว่าแจ็คพอตเป็นที่เดียวที่เกิดเหตุการณ์ย่าง 14 ศพที่รถขนแรงงานพม่าชนรถท้าย 10 ล้อตาย 14 ศพไฟคอกทั้งคันจึงแน่ชัดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เหล่าดวงวิญญาณและพรหมเทวดาอาจเมตตาโปรดเหล่าวิญญาณให้ผู้เสียชีวิตเหตุการณ์เมื่อปี 2560 ได้ร่วมบุญกุศลในการทำบุญมหากฐินครั้งนี้ก็เป็นไปได้ ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่มูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญหรือสมาคมสื่อมวลชนออนไลน์